ในบางครั้งถ้าเราจะต้องแนะนำเพื่อนของเรานะคะ ให้รู้จักกับเพื่อนอีกคนนึง เราจะพูดภาษาอังกฤษได้อย่างไรบ้างครูปุ้ยนะคะกับ Learn English One Minute หลาย ๆ ครั้งนะคะ เราอาจจะต้องแบบมีการแนะนำเพื่อนคนหนึ่งให้รู้จักกับเพื่อนอีกคนหนึ่งเราก็เอ๊ะเราจะแนะนำว่ายังไงนะคะ ประโยคง่าย ๆ เลยค่ะ This is นี่คือนะคะ หรือว่า he is she is หรือถ้าเป็นหลาย ๆ คนก็จะแบบ they are แล้วก็ตามด้วยความสัมพันธ์ของเพื่อนนะคะ เช่น friends ส่วนใหญ่เราจะรู้จักแต่คำว่า friend ใช่ไหมคะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราลองมารู้จักคำศัพท์อื่น ๆ บ้างนะคะ ที่นอกเหนือจาก friends นะคะ อาจจะเป็น classmate นะคะ เพื่อนร่วมห้อง เพื่อนที่เรียนด้วยกันเนี่ยเราเรียกว่า classmate roommate นะคะ อันนี้ roommate คือเพื่อนที่พักห้องเดียวกันกับเรานะคะ boss boss นี่ก็คือเจ้านายนะคะ colleague colleague อันนี้คือเพื่อนร่วมงานนะคะ neighbor neighbor นี่คือเพื่อนบ้าน relative relative คือญาตินะคะ cousins เป็นลูกพี่ลูกน้อง หรือ stranger stranger เนี่ยไม่ได้แปลว่าคนแปลกหน้าอย่างเดียวนะคะ แปลว่าคนต่างถิ่นก็ได้นะคะ หรือแบบ I don't know him, he is stranger ฉันไม่รู้จักเขาอ่ะเขาไม่ใช่คนที่นี่นะคะ หลาย ๆ ครั้งเวลามีใครมาถามทางครูปุ้ยอะค่ะครูปุ้ยจะตอบว่า I'm sorry, I am stranger here ก็คือขอโทษทีนะ ก็เป็นคนต่างถิ่นที่นี่เหมือนกันจำคำศัพท์เหล่านี้ไว้นะคะ ไปฝึกใช้ในการแนะนำเพื่อนของเราให้รู้จักกับเพื่อนอีกคนหนึ่งนะคะ See you later. Bye.